ผ่านมากับ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่ เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลค่ะ ต้องใช้ยุทธวิธีต่างๆนะคะ เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเราคุณอภิเอกบัลลังก์โพรายงานสดจากที่เกิดเหตุค่ะ เชิญค่ะคุณอภิเอกคะ
ครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้นะครับตำรวจก็พยายามที่จะเจรจากับผู้ก่อเหตุนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับยังไม่ยอมมอบตัวง่ายๆครับ เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับที่ผู้ก่อเหตุยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักซึ่งเมื่อคืนตำรวจชุดเจรจาได้พยายามพูดคุยเพื่อให้ผู้ก่อเหตุยอมมอบตัวแต่ก็ยังไม่เป็นผลครับซึ่งผู้ก่อเหตุก็ได้ตะโกนตอบโต้ออกมาเป็นระยะนะครับยังไม่ยอมมอบตัวง่ายๆ โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะครับมีตำรวจจากหลายหน่วยหลายหน่วยเข้ามาร่วมนะครับ ส่วนวิธีการหรือขั้นตอนการปฏิบัติงานของตำรวจนั้นขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับเพราะอาจส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของตำรวจได้ นะครับจนกระทั่งเมื่อคืนครับเวลาประมาณตีสองสามสิบสี่นาทีตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตารอบที่สองนะครับเข้าไปในบ้านผู้ก่อเหตุกว่าสามสิบนัดสื่อมวลชนที่มาทำข่าวก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับจากแก๊สน้ำตากระเจิดกระเจิงกันไปตามๆกันครับนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุต้องออกจากบ้านครับเพราะทนแก๊สน้ำตาไม่ไหวด้วยแต่ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ยอมออกมามอบตัวครับเรียกว่าอึดจริงๆโดนขนาดนี้ยังไม่ยอมออกมานะครับสรุปก็คือการปฏิบัติการครั้งที่สองนี้ก็ยังไม่สำเร็จอีกเช่นเคย จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณหกโมงเช้านะครับตำรวจพยายามเข้าเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการใช้ระเบิดเสียงตามยุทธวิธีและมีเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดด้วยนะครับก่อนเหตุการณ์จะสงบ ซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจก็กำลังรอดูท่าทีว่าจะทำอย่างไรต่อ ครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวานทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ด้วยตนเองนะครับพร้อมกับยืนยันว่าไม่มีนโยบายใช้ความรุนแรงนะครับเนื่องจากผู้ก่อเหตุนั้นยังไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามนะครับเพื่อเป็นการปกปกป้องนะครับป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียมุ่งเน้นความปลอดภัยทั้งตัวผู้ก่อเหตุเองตำรวจและก็ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงนะครับ อีกทั้งผู้ก่อเหตุเนี่ยยังมีอาการป่วยทางจิตจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากกรมสุขภาพจิตมาพูดคุยประเมินท่าทีของผู้ก่อเหตุด้วย ส่วนสาเหตุนะครับที่ไม่ใช้ความรุนแรงตามกระแสสังคมที่มองว่าเอ๊ะทำไมตำรวจเนี่ยปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานมาถึงตอนนี้ไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไม่อยากให้เกิดความสูญเสียนะครับซึ่งจากเกิดจากการประเมินสถานการณ์เนี่ยผู้ก่อเหตุก็มีอาวุธปืนด้วยไม่คุ้มที่จะเสี่ยงจึงต้องรอเวลาที่เหมาะสมทำตามขั้นตอนซึ่งจะมีระดับขั้นตอนการปฏิบัตินะครับจึงไม่สามารถทำตามกระแสสังคมได้ส่วนสาเหตุเบื้องต้นมาจากความเครียดเรื่องส่วนตัวนะครับไม่ใช่จากเรื่องการทำงานแต่อย่างใดไปฟังเสียงท่านกันครับ
ในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราประเมินอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องประเมินไว้สูงกว่านะครับ เพราะความปลอดภัยของของชุด
ค่ะ
เอ ที
อืม
เอ ด้วยเราไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย แม้แต่ตัวเขาเอง หรือพี่น้องประชาชนตรงนี้ก็อยากให้ปลอดภัยทั้งหมด
คือยืนยันว่าจะไม่มีการเข้าชาร์จ
ใช่ครับ
แล้วแผนจากนี้จะเป็นยังไงถ้าเราไม่เข้าชาร์จในเมื่อ
นอกนอกจาก ก็เราปล่อยปล่อยคือเราเรากลัวตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าว่าเขาว่าถ้าเรากดดันเขามากเขาจะทำร้ายตัวเองเราก็กลัวเพราะคนที่เป็นเป็นลักษณะจิตเวชจิตเวชอย่างเงี้ยเราก็เราก็กลัวเราห่วงตรงนี้เหมือนกันครับเราถึงอาจารย์หมอถึงจะมาแล้วจะประเมินประเมินเขาให้ครับ
ชาวบ้านจำนวน
ครับตอนนี้ครับเช้าแล้วครับเหตุการณ์ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับก็เริ่มมีการมาเจรจาอีกรอบด้านหลังผมนี่ครับ
ถ้า
จะได้ยินเสียงอยู่ไกลๆว่าตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมพูดเมื่อสักครู่มีร้องเพลงด้วยครับ นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการใช้ระเบิดเสียงเพื่อทำตามยุทธวิธีนะครับซึ่งต้องติดตามกันต่อนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงติดทีมข่าว เจ็ด เอช ดี จะติดตามอย่างต่อเนื่องช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
อืมขอบคุณค่ะคุณอภิเอกค่ะคุณอภิเอกเนี่ยคือติดตามสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการสับเปลี่ยนกำลังค่ะเพื่อที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เช่นเดียวกับสื่อมวลชนเหมือนกันตอนนี้ก็ทำงานกันมีสับเปลี่ยนกำลังกันแล้วด้วยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็มีการกันพื้นที่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปใกล้เนื่องจากว่า
อืม
อืม
สถานการณ์เนี่ยมันตึงเครียดมันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้แล้วก็ไม่อยากให้สื่อมวลชนเข้ามาใกล้มากเกินไป
อืม
โอ้เนี่ยฮะ
อาจจะเป็นการรบกวนหรือว่าอาจจะแบบทำงานไม่สะดวก
ได้รับอันตราย
ค่ะ
ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็รัดกุมมากที่สุดค่ะคุณผู้ชมคะมีรายงานแบบนี้นะคะว่าหลังจากที่ให้ผู้เป็นแม่โทรศัพท์มาเกลี้ยกล่อมลูกชายแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีการมอบตัวนะคะซึ่งเช้าวันนี้เนี่ยแม่เนี่ยตัดสินใจเดินทางมาจากทางภาคเหนือเพื่อที่จะมายังจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งบ้านหลังนี้ที่ทางสารวัตรการอยู่เนี่ยก็คือว่าอยู่คนเดียว
อืม ครับ
เขามีครอบครัวมาก่อนมีลูกหนึ่งคนค่ะเป็นลูกชายนะคะอายุสิบขวบแล้วก็ลูกชายเนี่ยไปอยู่กับภรรยาเก่า
อืม
เขาอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนี้ที่ผ่านมามีประวัติรักษาอาการจิตเวช
อืม
เอ่อก็เข้าการรักษาอยู่แล้วก็เดิมทีคุณผู้ชมคะเขาเนี่ยเป็นตำรวจสังกัดที่สันติบาลเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาย้ายมาจากวิทยาลัยการศึกษาบชสนะคะแล้วก็ย้ายมาสังกัดศูนย์พัฒนาด้านการข่าวสันติบาล และที่ผ่านมาก็เคยเปรยๆนะคะกับเพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่ได้อยากจะย้าย
ครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ย้ายก็ยังไม่แน่ใจว่านี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะนอกจากนี้คุณผู้ชมคะมีข้อมูลแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากเพื่อนบอกว่าสารวัตรการเนี่ยมีการสั่งซื้อกระสุนปืนสองกล่อง
อืม
สองกล่องเนี่ยกล่องหนึ่งก็มีกระสุนประมาณห้าสิบนัด
อืม ครับ
นั่นก็หมายความว่าอย่างน้อยที่สุดในมือเขาเนี่ยมีกระสุนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนัด
อืม
แล้วตอนนี้ตำรวจเขามีการประเมินค่ะ
ค่ะ
ประเมินว่ากระสุนที่เขายิงออกมาเนี่ยราวๆหกสิบกว่านัดแล้ว
อืม
ก็เหลืออีกสักเกือบ สี่สิบ นัด
ถูกต้อง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือคิดว่าเขายังคงมีกระสุนปืนอยู่เพราะฉะนั้นทำอะไรลงไปต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะคะ
อืม
แล้วบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ยิงก๊าซน้ำตาเข้าไปอีก เพราะว่ายิงไปแล้วสองครั้งแต่
ค่ะ
ครับ
ก็ดูเหมือนว่ายังไม่เป็นผลเท่าที่ควร เนื่องจากว่าคุณผู้ชมคะกระแสลมเนี่ยมันสำคัญด้วย
อืม
คือที่ยิงเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในบ้านเนี่ยก็คือน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่ากระแสลมเนี่ยก็คือว่ามันตีกลับออกมาก็ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยที่อยู่ด้านนอกรวมถึงชาวบ้าน
เออ ชาวบ้าน
รับไปเต็มๆเหมือนกัน
ครับ
อืม
เออ
รวมทั้งสื่อมวลชนด้วย เมื่อวานนี้เห็นสภาพสื่อมวลชนแต่ละคนนี่ออกมานี่ล้างนงล้างหน้ากันเต็มเลยนะฮะ
ค่ะ อ่ะ
อืม
อืม
เมื่อกี้คุณอภิเอกบอกว่าช่วงสักประมาณก่อนที่จะรายงานสดให้เราเข้ามานะ
ค่ะ
บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้ยุทธวิธีต่างๆ หนึ่งในนั้นมีการร้องเพลงด้วย บทเพลงที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร้องเนี่ยคือเพลงจดหมายจากแนวหน้า
ค่ะ
อืม
ของคุณยอดรักสลักใจนะคะ
ครับ
คือก็พยายามให้ผ่อนคลาย
อืม
ให้ทางผู้ก่อเหตุคลายเครียดแล้วค่ะ ก็มีการร้องเพลงบทบทเพลงนี้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้
นี่คุณผู้ชมคะย้อนไปดูภาพเมื่อสักครู่ซึ่งเป็นภาพล่าสุดเหมือนกันจังหวะที่เจ้าหน้าที่คุณผู้ชมคะพยายามที่จะปีนขึ้นไปบริเวณชั้นสองปีนป่ายไปทางหลังคาด้านหน้า
อืม
ขึ้นไปเพื่อที่จะไปสังเกตการณ์ว่าชั้นสองเนี่ยคือมีใครอยู่หรือเปล่าคือต้องไปดูภายในว่าลักษณะภายในบ้านเป็นอย่างไรแต่ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็เห็นด้านหน้าเป็นห้องก็คาดว่าเขาน่าจะอยู่ด้านหลังของบ้าน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ถึงแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนั่นเป็นเสียงปืนของเจ้าหน้าที่มีการยิงปืนที่ใช้กระสุนยางนี่แหละค่ะ
ครับ
ทำลายกระจกหน้าต่างแล้วก็กระจก
อืม
อืม
ประตูบ้าน
นี่ นี่
นี่คุณผู้ชมคะยิงเข้าไปเพื่อที่จะเจาะให้ได้เข้าไปให้ได้หากว่ามีความจำเป็นอาจต้องมีการใช้ก๊าซน้ำตาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะโยนเข้าไปทีนี้สิ่งหนึ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างกังวลใจเรื่องของการนำเสนอข่าว
ค่ะ
ครับ
ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะติดตามข่าวสาร
อืม
รู้หมดว่าทางเจ้าหน้าที่ทำอย่างไรแต่ว่าคุณผู้ชมคะอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่เขาเปิดดูทีวีไม่ได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเขามีการตัด
ตัดไฟแล้ว
ไฟแล้วอืม
กระแสไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวความคืบหน้าเราคงจะรายงานให้ทราบต่อไปแต่ว่ายุทธวิธีต่างๆเราก็รายงานเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้นะคะ